ครัวคุณต๋อย ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆนะครับ และก็แน่นอนนะอีกไม่กี่วันแล้วไม่กี่วันจริงๆนะครับท่านจะได้พบกับมหกรรมอาหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครัวคุณต๋อย
ครับ
EXPO 999 ครับ
999 ครับ
โอ้โหครั้งนี้แบบยิ่งใหญ่นะ
ผมบอกคุณอ้อนะบอกคุณโก้ด้วย
ครับ
ครับ
เราเพิ่งโปรโมทไปได้2 วัน 3 วันเองนะที่
ครับ
ครับ
เราโปรโมทออกไปอย่างนี้ว่าอย่างนี้ รู้ไหมโทรศัพท์กลับมาที่บริษัทขนาดไหนรู้ป่ะ
ยังไงฮะ
ฉันอยู่จังหวัดโน้นฉันอยู่จังหวัดนี้มันขนลุกมันเหมือนสมัยก่อนเราจำได้ป่ะ
จะมา ใช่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 
ที่แบบคนมารอ
จริงๆนะท่านผู้ชมแบบว่า
จำได้จำได้
เขาจะเหมารถบัสกันมาเลยจากต่างจังหวัดนี่ผมขนลุกจริงนะฮะ
จำได้เลยครับปีแรกเนี่ยเรานั่งอยู่ข้างบนห้องแต่งตัวแล้วมันมีผ้าม่าน
ใช่ใช่
แล้วบอกพร้อมเปิดประตูปั๊บแล้วทุกคนแห่เข้ามาเหมือนแบบ
เราไม่เคยคิดไง
ไม่เคย
เราไม่เคยจัดงานแต่ดัดจริตไปจัดซะใหญ่โตไม่เคยเลยตอนปีแรกๆแต่เดี๋ยวนี้มารู้ตัวแล้วแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณ
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
จริงๆ
มากๆครับ
มากครับ
นะครับ Expo 999 ครั้งนี้ของครัวคุณต๋อยยิ่งใหญ่จริงตั้งแต่วันที่ 22 จนถึงวันที่ 30 ตุลาคมนี้
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
ครับ
BCC Hall ชั้น 5 นะครับคุณผู้ชม
ไปเจอกันได้ครับอย่างที่หนูบอกทุกครั้งนะครับรวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังนะครับของดีทางภาคเหนือก็มา
ครับ
ของดีภาคใต้ก็มา
ใช่
มารวมกันที่อยู่ที่นี่หมดเลยและที่สำคัญครัวคุณต๋อย Selected ห้ามพลาดครับ
คุณผู้ชมคิดอย่างนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยที่เห็นทั้งหมดเรามีครัวร้อนข้างนอกอีกนะ
ใช่
ครับ
ที่ปรุงกันสดๆข้างนอกแล้วเอาเข้ามาข้างในอีกนะโอ้โหเรียกว่า
ใช่ มหกรรมนี้มันยิ่งใหญ่จริงๆนะท่านผู้ชมนึกภาพครัวร้อนเนี่ยฮะที่อยู่ข้างนอกที่เซ็นทรัล
สุดๆ ลาดพร้าวครับ
ลาดพร้าวได้กรุณากับเรา
ครับ
ครับ
นี่พูดจริงขอบคุณเซ็นทรัลลาดพร้าวมากๆขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากๆ
เซ็นทรัลทั้งหมดขอบคุณจริงๆว่าเราได้จัดงานใหญ่ขนาดนี้แบบนี้ได้
ใช่
ครับ
เพราะความร่วมมือหลายๆฝ่ายท่านผู้ชมครับนี่คือตัวอย่างของความสำเร็จของเราที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะร้านแรกของเรา
ครับ
จินดาแกงไตปลาคั่วกลิ้ง
นี่
นี
ครับ
เลยครับ
่
นี่ปักใต้ครับปักใต้สุดๆ
แกงไตปลา สุดๆแกงไตปลาคั่วกลิ้งนะครับน้ำพริกกุ้งเสียบนะครับน้ำพริกมะขามกุ้งสดนะหน่อไม้ผัดไก่บ้าน
นี่ เฉียบ 10 คะแนนเต็ม
แกงเทโพปลาทูกัง
ท่านไม่เคยแน่นอนฮะท่านไม่เคยเจอแบบนี้แน่นอนนะป้าจินดาเนี่ยอยู่นี่นะฮะและก็จะอยู่เป็น
ใช่
signature ของเราไปตลอดกาลนะครับบอกป้าไปแล้วนะครับว่าขอให้ป้าอยู่อีกสัก50
ครับ
ปี
อ่า
นะให้อยู่50 ปีอร่อยจริงๆนะถ้าท่านรักอาหารปากใต้เนี่ยจินดานี่ไม่ต้องถาม
ใช่
ครับ
เลยนะ
ครับ
ครับผม
ร้านต่อไปนะครับร้านเนื้อนัวเนียจากจังหวัดชลบุรี
นี
โอ้โห
่
เป็นเนื้อแปรรูปสูตรโบราณเลยนะฮะเขามีเนื้อแดดเดียวสูตรโบราณเนื้อสวรรค์เนื้อฝอยเนื้อเชียง
ครับ อ่า
มีข้าวคลุกน้ำพริกเนื้อทอดข้าวหน้าเนื้อแดดเดียวทอดทุกอย่างเป็นเนื้อหมดเลย
โอ้โห
ผมพูดตรงๆนะครับนี่เด็กสร้างเลยนะครับนี่เด็กสร้างครัวคุณต๋อยจริงไม่จริงลูกถูกไม่ถูก
ใช่
ผมนะบอกเลยว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกับอายุนะลูกขอให้ลูกทำจริงแล้วนี่มันต่อทอดกิจการด้วยถูกไหม
ครับ
ต่อยอดจากพ่อจากแม่อย่าไปอยู่อย่างเดิมนะลูกแล้วทำพอทำเสร็จก้าวหน้าจริงๆกลายเป็นที่แบบว่าสุด
โหมาแบบ
เด็กคนนู้นเด็กอาเป็นเด็กสร้างชื่อสร้างเสียง
ใช่
นี่เราสองคนนะ
โอ้โห
สร้างนี่สร้างศิลป์เหมือนกัน
โอ้โหไม่ไหวอะขอบใจมากเลยฮะไปร้านต่อไปเลย
ร้านนี้ครับขนมครกเศรษฐีก้าวหน้าครับ
นี
นี่
ขนมครกแป้งไรซ์เบอร์รี่หน้าธัญพืช9อย่างขนมครกมันม่วง
นี่ฮะ ครับ
ขนมครกใบเตย
ฮะ
บ้าบิ่นไรซ์เบอร์รี่บ้าบิ่นใบเตยมะพร้าวอ่อนบ้าบิ่น double cocoa
นี่
คนนี้นี่คือสุดยอดแต่นี่ไม่ใช่นะฮะผมว่าทำไมมันสวยขึ้นขนาดนี้นะฮะเป็นลูกนะครับอันนี้เป็นรุ่นลูกแล้วท่านผู้ชมฮะเชื่อผมใครไปครัวคุณต๋อยแล้วไม่มีติดไม้ติดมือของเขากลับไปนี่ถือว่าผิดนะฮะ
ลู ก โอ้โหร้านนี้
ขนมส้มสีก้าวหน้านี่ต้องมี
เพราะว่าเขาใช่ไหมใช่ไหมยังไงก็ต้องมีฮะเพราะมันอร่อยจริงๆ
ครับ
ร้านต่อไปครับร้านไส้กรอกแม่ไก่ครับ
นี่
ไส้กรอกอีสานกุ้งอบวุ้นเส้น
เจ้าเดียว
ไส้กรอกอีสานหมูเปรี้ยวไส้กรอกอีสานหมูไส้กรอกอีสานหมูวุ้นเส้น
ครับ
อร่อยสดใหม่วันต่อวันเลยครับร้านนี้
วันนี้ท่านจะได้พบกับคำว่าแม่ไก่จริงๆแล้วนะไม่ใช่ธรรมดานะเวลามานี่ทีไรก็จัดเต็มนะฮะไปพบกับแม่ไก่กัน
แม่ไก่แม่ไก่ บึมบึมเลย ครับ
ครับ
นะครับ
ร้านต่อไปครับร้านบ้านฝอยทองครับ
นี่
อร่อยมากฝอยทอง
นี่ครับ ครับผม
ฝอยใบเตยขนมชั้น
ฮะ
ข้าวตังหมูหยองเงี้ย
สุดยอด
ผมคิดว่าเจ้าของร้านนี่เล่นกล้องเป็นมากเลยนะฮะกล้องเขาจับตั้งนานแล้วแกไม่ยอมไหว้นะฮะ
อ่า
ส่งสายตาอยู่
ไม่แกแบบว่าเฮ้ยจะได้จับฉันนานๆเพราะว่าสวิตชิ่งก็รอว่าเมื่อไหร่จะไหว้ใช่ไหมฮะแกเก่งมากนะฮะแกเป็นเจ้าของโรงงานนะท่านผู้ชมโรงงานนี้ใหญ่มากบ้านฝอยทองเนี่ยใหญ่มากขนมหวานเนี่ยทำส่งออกถูกไหมลูกทำส่งออกตลอดเลยในหลายๆเจ้าด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องรักษาชื่อเสียงและคุณภาพ
ครับ
ร้านต่อไปครับร้านจีรพันธ์โอ้โ
อันนี้ โอ้โ
นี่
หอันนี้ทีเด็ดเลยข้าวหมกไก่ครับข้าวหมกเนื้อไก่ย่างกะทิสดย่าซอฟฟรอนไก่ย่างเนื้อทองและมา
ห
ไอ้สุด
ใหม่เลยเนื้อย่างขุนทองน้ำจิ้มแจ่ว
อันนี้ขอแนะนำ
โอ้โห
โอ้โห
เพราะว่าได้สร้างปรากฏการณ์ไว้ทีแล้วตั้งแต่ไก่ย่างเนื้อทอง
ใช่ใช่
ใช่ไก่ย่างเนื้อทอง
ไม่มีใครทำมาก่อนเลยนะฮะและไก่ย่างเนื้อทองของจิรพันธ์ผมบอกได้เลยว่าอร่อยที่สุดในโลก
โอ้ใช่
ครับ
ไม่เคยมีใครทำเลยแต่ตอนนี้เอาเนื้อมาอีก
ครับ นั่น
โอ้โหเนื้อนี่ก็ต่อคิวกันแล้วนะ
ด็อกเตอร์มานะฮะด็อกเตอร์จัดเต็มเสมอนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่นี่ไม่ใช่ด็อกเตอร์นะฮะอันนี้
ไม่ใช่ด็อกเตอร์
หล
หลานด็อกเตอร์
นี่หลาน
าน
นะฮะหลานด็อกเตอร์ครับผม
มา
ร้านต่อไปครับแม่ป้อมเส้นจันทร์
นี
นะครับบอกได้เลยหมูทะมวงสูตรโบราณนะครับจันทบุรีผัดเส้นจันทร์นะครับปูมีกุ้งนะครับเส้นเหนียวนุ่มยำปลาดุกฟูครับเมี่ยงปลาทูแม่กรองนะฮะตัวโตๆน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแหนมเนืองแดงหนองคายต้นตำรับอาหารเวียดนามครับคุณอา
่ ใช่ อยากจะบอกเลยแม่ป้อมเส้นจันทร์นี้อันนี้แบบบ้านๆจริงๆเลยนะฮะแบบ
ครับ
ถ้าเป็น
ไม่มีใครจะบ้านเท่านี้แล้วนะใช่ไหม
อาหารภาค ตะวันออกอ่ะ
เนี่ยเจ้าของก็ยอมรับเลยแล้วท่านจะมากินทำไมล่ะของที่มันตกแต่งอ่ะ
ฮะ
อันนี้คือแบบว่าผมเอามาให้แบบเส้นจันทร์นี้ ของบ้านของเขาเนี่ย
ของจันทบุรีมาเลย
มันของแท้จริงๆ
ของดี
ใช่ครับ
ครับผม
ครับร้านต่อไปครับร้านเจนิดแกงเขียวหวาน
โอ้โห ครับผม
ใครไม่เคยเปิดใจกินแกงเขียวหวานร้านแกลองฉลับไปแล้วกันนะฮะ เขียวหวานปลากรายนะครับเขียวหวานหมึกยัดไส้นะครับเขียวหวานเนื้อและที่สำคัญครับเขียวหวานกุ้งมังกร
โอ้โ
เมนูใหม่ล่าสุดฮะเจ
กุ้งมังกร
ห
นิดแกไม่ธรรมดาแกทำแกเลิศไปซะแล้วฮะนี่แกว่าแกจะไปซื้อฝรั่งเศสอยู่
นะฮะ
โอ้โ
แล้วฮะ
ไม่ใช่
หซื้อประเทศเลยเหรอโอ้โ
โอ้โหแกรวยซะขนาดนั้นแก
อันนี้มีกุ้งมังกร
ห
รวย
แล้วเดี๋ยวถ้ากุ้งมังกรขายดีเขาจะจับเป็นแกงเขียวหวานม้านิลมังกรนะ
ใช่ โอ้โหแต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเขียวหวานต้องเจนิดครับ
เฮ้ยไม่ได้ครับผม อร่อย
ใช่ครับ
ต้องเลยฮะต้องครับ
มากครับ ต้อง
ร้านต่อไปครับหนึ่งสตรีทฟู้ดครับ
นี
นี่
่
ไก่กรอบซอสเกาหลีนี่ทีเด็ด
ใช่
นะครับไก่เผ็ดเจ็ดย่านน้ำไก่เทริยากินี่อร่อยมากหมึกผัดซอสเกาหลีและที่สำคัญ
อันนี้ผมชอบมาก
ใช่ครับหมึกซีฟู้ดนะครับ
โอ้โหนี่แซ่บจี๊ด
อะไร corn dog cheese
คอน ดอกชีสคอนดอกชีส
คอนดอกชีสที่มันจะเป็นแท่งๆเป็น
corn dog cheese
รู้ไหมว่ามันขายดีที่สุดเหรอครับเป็น
ก้อนๆ
ใช่ฮะ
อะไรที่ขายดีมากๆเลยนะและเป็นอะไรที่สุดยอดและตรึงตราตรึงใจมาก
ใช่ครับ
คนมาหยิบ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 
แต่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะครับไปทำมีท่าไหนมาท้องขนาดนั้นนะ
เอ้ยไม่ได้เราถามอย่างนั้นไม่ได้คืออันนี้คือเขาตั้ง
อ๋อเหรอ อ๋อผมนึกว่าไปกินอะไร
คนที่สอง
ตั้งท้อง
มาแล้วอ้วนตั้ง
อ๋อไม่
ครับผม
ท้องฮะมีความสุขครับ
ท้อง
ไปถามว่าทำท่าไหนบางทีเขาจำไม่ได้หรอกครับ
โอ้ไม่ใช่
10 นะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นดิ
10
ไอ้นี่บ้า
ร้านพิมพิราหมี่กรอบนะครับ
เอ อ
นี่
มีกรอบรสดั้งเดิมนะครับมีกรอบมะม่วงหาวมะนาวโหนี่ทีเด็ดนะครับเป็น
เจ้าแรก
top secret ของเขาเลยนะครับมีกรอบรสพริกเผาหมูหยอง
ใช่
ครับ
ครับ
หนังปลาแซลมอนทอดกรอบตอนของหนูหมดแล้วนะครับ
นี่ ของผมก็หมดแล้วครับ
อันนี้ ของผมก็หมดแล้ว
อันนี้ขายดีจริงๆท่านผู้ชมฮะแล้วผมบอกให้เลยนี่เด็กสร้างเลยนะฮะอันนี้เด็กสร้าง
เก่งมาก
ครับ
เป็นคนเก่งและคนตั้งใจทำงานมากเพราะว่า
นี่
ใช่
อะไรรู้ไหม ตอนแรกที่จะเอามะม่วงหาวมะนาวโหมาทำเราบอกทำได้เหรอทำอยู่กับเรา8 เดือนนะฮะใช่ไหม7-8 เดือนนะ
จนกว่าจะออกมา
ปั้นเนื้อนะ
จนผมบอกว่าได้ร้องไห้ไม่รู้กี่หนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องถามเลยฮะเจ้าตลาด
ครับ อะไรก็ทำได้หมดแล้ว
ครับผม ใช่
นะฮะและที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับครัวคุณต๋อย Selected อันนี้แนะนำเลยครับ
ครับ
บ้านเวียดนาม
นี่
ต้นตำรับเวียดนามแท้นะครับรังสิตคลองสี่ผู้หญิงคนนี้เคยขับแท็กซี่ครับ
ใช่
บอกเลยว่าแต่ตอนนี้นางเชี่ยวชาญเกี่ยวกับอาหารเวียดนาม
ใช่
แหนมเนืองพร้อมทานเลย
ชุดพร้อม
ชุดพร้อม
เป็น
ทาน
ทานเลย
ชุดพร้อมทานเลยนะครับแป้งเวียดนามไม่แช่น้ำ
แป้งเวียดนาม ใช่
ปอเปี๊ยะทอดยวนนะครับแป้งบางกรอบไส้แน่น
ฮะ
ปากหม้อยวนแป้งสดไส้รวมและที่สำคัญปอเปี๊ยะสดแหนมเนือง
ผู้หญิงคนนี้ก็เด็กสร้างครับ
ฮะ
เมื่อก่อนนะบอกตรงขับแท็กซี่ครับแล้วไปจอดรถแท็กซี่แล้วนั่งน้ำตาไหลแล้วมองทุ่งนาฮะมอง ฉันอยากมีชีวิตอย่างนี้ฉันอยากจะมีชีวิตที่มัน มีความสุขอย่างนี้
ครับ
กลับไปแท็กซี่ขายหมดไปเวียดนามไปเรียน
ไปเรียน
จริงๆบ้าที่สุดแต่กลับมาดูสิกลายเป็นครัวคุณต๋อย EXPO 999 นี่ไง
ครับ
ท่านต้องไป 22-30 นี้เซ็นทรัลลาดพร้าว BCC HALL ชั้น 5 อย่าพลาดเด็ดขาด
ครับ
ครับ
พักตัวนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ กวงเจียงเผือกครับ
เมนูนี้อยากให้ลองทานครับ
คือตัวน้ำจิ้มมันออกมาสุดๆขึ้นไปเลย
เขาไม่เคยทรยศคนกินคุณผู้ชม
คนคนนี้ทำอะไรแล้วมันทำจริงและตั้งใจและทำอะไรก็ไปให้ลึกถึงที่
เจนิด KKT Only ค่ะ
นี่ ครัวคุณต๋อย